สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาคุยถึงเรื่องของพระเครื่องไทยนะครับ พระเครื่องไทยนะครับตอนนี้เป็นที่นิยมนะครับ แล้วก็คาดการณ์ว่าจะเป็นที่นิยม ไป อย่างไม่มีกำหนดการนะครับ เรามาดูพระที่เป็นยอดนิยมของ คือเรียกว่าวัตถุมงคลที่มีความ นิยมนะครับ เป็นหลวง หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ ปีหนึ่งเก้านะครับสร้างบารมีนะครับ สำหรับ เหรียญนี้นะครับ ส่วน เหรียญนี้เป็นหลวงปู่ทิมนะครับ อิสริโกนะครับ อันนี้ก็เป็นยอดนิยมเช่นกันนะครับ แล้วก็มาที่ หลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นพระกิ่งนะครับ พระกริ่งนะครับแล้วก็ ปิดท้ายด้วย นะครับนี่เป็น นะครับพระพุทธชินราช อินโดจีนพิมพ์แต่งนะครับนี่คือเป็นพระที่ยอดนิยมนะครับ นะครับทั้งหมดนะครับเลี่ยมทองคำแท้ นะครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับยกเว้น หลวงพ่อคูณนะครับ สร้างบารมีเหรียญนี้นะครับ ยังไม่ ได้ถูกเลี่ยมทองนะครับ นะครับเหรียญนี้นะครับ ผมจะให้ดูนะครับความสวยงามของ มาเริ่มที่ หลวงพ่อคูณนะครับ ปริสุทโธนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญนะครับ สร้างบารมีนะครับปีหนึ่งเก้านะครับที่มี นะครับราคาที่ ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ราคาค่อนข้างที่จะสูง นะครับอันนี้ผมไม่ได้มาเอามา เพื่อที่จะนะครับปล่อยจำหน่ายหรือว่า ปล่อยเช่านะครับไม่ใช่นะครับ เจตนาก็คือเอามาเพื่อให้ คุณผู้ชมนะครับได้ศึกษานะครับ นี่คือเหรียญที่มีราคาที่ แพงลำดับต้นๆนะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ ปีหนึ่งเก้านะครับ นะครับแล้วก็มาดู นะครับ เหรียญนี้ก็เป็นพระพุทธชินราช อินโดจีนพิมพ์แต่งนะครับ ก็มีความสวยงามเช่นกันนะครับ นี่ก็ราคา ก็ถือว่าสูงพอสมควรนะครับ อันนี้ก็เป็นพระพุทธชินราช พิมพ์แต่งนะครับ ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นะครับ นี่ครับ ความวิจิตรศิลป์งดงามนะครับ นะครับ นี่ ครับพิมพ์แต่งนะครับ พระพุทธชินราช อินโดจีนพิมพ์แต่ง ที่มีความสวยงามนะครับ ใต้ฐานนะครับต้องมีการ ตอก นะครับ ข้าวหลามตัดธรรมจักรนะครับ แต่ปิดทองไว้นะครับ บดบัง นะครับผม นะครับ ก็เดี๋ยว มาดูมาชม นะครับใน ครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ